สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ แพมจาก First Financial Security นะคะ อยู่แทมปาฟลอริดาค่ะ แพมขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกรัฐนะคะ ทั้ง ห้าสิบ รัฐในอเมริกานะคะ ที่สนใจให้แพม quote ประกันและดูราคาประกันให้นะคะ ในวันนี้นะคะ แพมมีเคสตัวอย่างนะคะ ของน้องผู้หญิงนะคะ อายุ สามสิบหก ปีนะคะ สนใจวางแผนการเงินนะคะ ที่ทุนประกัน หกแสน เหรียญนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ สิบเก้าล้านแปดแสนบาทค่ะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ คนข้างหลังนะคะได้ หกแสน เหรียญนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ และส่งติดกันเป็นเวลา สิบห้า ปีนะคะ หลังจากนั้นไม่ต้องส่งนะคะ ให้บริษัทรันความคุ้มครองไปที่อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะคะ หรือคุ้มครองตลอดชีวิตค่ะ เฉลี่ยส่งเงินเดือนละ สามร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะ สี่สิบเอ็ด เซนต์นะคะ หรือเฉลี่ยวันละ สิบสอง เหรียญค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจทำประกันชีวิตนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีกรีนการ์ดหรือเป็น citizen นะคะ แค่มี ไอ ที number นะคะ หรือว่า เอส เอส เอ็น นะคะ ก็สามารถยื่นคู่กับพาสปอร์ตไทยค่ะ
ในเคสตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นผู้หญิงนะคะ อายุ สามสิบหก ปีนะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เบี้ยประกันนะคะ จะพิจารณาจากเพศและก็อายุของแต่ละบุคคล ซึ่งไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสุขภาพดีที่สุดนะคะ เบี้ยประกันต่อเดือนนะคะ จะจ่ายถูกมากๆนะคะ ที่เรียกว่า Elite Non-Tobacco นะคะ แปลว่าอะไรก็คือเมื่อคุณหมอนะคะ ยืนยันว่าเราไม่เป็นโรคอะไรเลยนะคะ เราก็จะได้ใน rate นี้นะคะ ส่วนต่อมานะคะ rate prefer นะคะ แล้วก็ select นะคะ แล้วก็ standard นะคะ ซึ่งหมายถึงโรคนะคะ เล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็จะได้ใน rate ที่ standard นะคะทำให้เบี้ยประกันนะคะ ก็จะสูง มานิดนึงนะคะ ฉะนั้นแพมขออนุญาต quote ราคาใน rate ที่ Elite Non Tobacco ทุนประกันนะคะ
ก่อนนะคะ
หกแสน เหรียญส่งเดือนละ สามร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะ สี่สิบเอ็ด เซนต์นะคะ วันละ สิบสอง เหรียญนะคะ ส่งติดกันเป็นเวลา สิบห้า ปีนะคะ หลังจากนั้นไม่ต้องส่งนะคะ บริษัทจะคุ้มครองไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะคะ หรือตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งบริษัทนะคะจะนำเงินของเรานะคะ ไปลงทุนในตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ได้ดอกเบี้ยกลับคืนให้เรานะคะ ถ้าดอกเบี้ยสูงนะคะ ก็ตามนั้นเลยเนาะ แต่ถ้าหากว่าเดือนไหนนะคะ ที่ดอกเบี้ยติดลบนะคะ เขาก็จะ save loss ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็แปลว่าเราจะไม่เข้าเนื้อนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัยนะคะ จากการผันผวนของตลาดนะคะ ซึ่งแพมเองนะคะ ดูจากแผนภาพนะคะ ดอกเบี้ยอ้างอิงอยู่ที่ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนที่อายุ
ค่ะเรามาดู
หกสิบเก้า นะคะ หากเรานะคะไม่เอาเงินออกมาเลยนะคะ จะได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยหนึ่ง เหรียญนะคะ และตอนที่อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ มีเงินเก็บนะคะ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม เหรียญนะคะ และก็อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ มีเงินเก็บทบต้นทบดอกด้วยนะคะ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะคะ และอายุ แปดสิบสี่ ปีนะคะ มีเงินเก็บอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะคะ ระหว่างทางนะคะที่เราได้ชำระเบี้ยประกันไปนะคะ ก็ยังมีผลประโยชน์ในเรื่องของโรคร้ายแรงนะคะ สามารถเคลมได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องรอเสียชีวิตนะคะ หนึ่ง หากคุณนะคะป่วยเป็นโรคร้ายแรงภายใน สอง ปีนะคะ ซึ่งมีโอกาสเสียชีวิตนะคะ เรียกว่า terminal illness นะคะ ขอใบรับรองแพทย์จากคุณหมอที่อเมริกานะคะ เคลมนะคะ แล้วก็จะได้รับเงินก้อนมาจากบริษัทเลยนะคะ อยู่ที่ ห้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญนะคะ เพื่อนำไปรักษาตัวนะคะ ส่วน chronic illness นะคะ คือโรคทุพพลภาพนะคะ ป่วยติดเตียงนะคะ ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ สอง ใน หก อย่างนะคะ อย่างเช่น กินเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งตัวเข้าน้ำและทานอาหารเองไม่ได้นะคะ บริษัทจะจ่ายให้นะคะ เดือนละ แปดพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ส่วน critical illness นะคะ ก็คือ สิบสาม โรคร้ายแรงนะคะ ซึ่งหลักๆ ก็จะมีในเรื่องของมะเร็งหัวใจนะคะ ไตวาย กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ตาบอดสองข้าง เปลี่ยนถ่ายลิ้นหัวใจนะคะ สามารถเคลมได้ up to ถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบแปด เหรียญนะคะ ส่วน critical injury นะคะ หรือว่าอุบัติเหตุนะคะ ถึงอาการโคม่าอัมพาตนะคะ ไม่รู้สึกตัวภายใน เก้าสิบ วันนะคะ และไฟไหม้ระดับ สาม นะคะ สมองกระทบกระเทือนรุนแรงนะคะ เป็นอัมพาตนะคะ สามารถเคลมได้ up to ถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบแปด เหรียญนะคะ ส่วนอัลไซเมอร์นะคะสามารถเคลมได้ด้วยนะคะ อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะคะ ซึ่งแต่ละบริษัทนะคะให้ความคุ้มครองแต่ละโรคนะคะไม่เหมือนกันนะคะ บริษัทนี้นะคะ ได้ให้ความคุ้มครองในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ และอัลไซเมอร์เพิ่มด้วยค่ะ
นะคะ คุณก็สามารถทำกำไรแล้วนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบหก เหรียญนะคะกำไรตอน หนึ่ง เจ็บป่วยใช่ไหมคะ สองกำไรตอนได้ดอกเบี้ยทบต้นทบดอก สามกำไรตอนที่คุณอายุยืนนี้ดีและเป็นประโยชน์นะคะ
หากคลิปค่ะ
แพมฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจ และส่งต่อให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ